สวัสดีครับ ผมนายธนพล ไชยสิทธิปัญญานะครับผมรหัสนักศึกษา 66122920นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ หัวข้อของผมก็คือ Hello นะครับผม ก็การวิเคราะห์ปัญหานะครับก็คือเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อรับชื่อจากผู้ใช้งานนะครับ และแสดงผลข้อความในรูป hello วงเล็บ name ก็คือชื่อที่เราเขียนลงไปนะครับผมก็ต่อมาก็จะเป็นผู้ใช้งานจะป้อนข้อมูลที่เป็นชื่อ โดยชื่อจะมีลักษณะเป็นสายอักขระความยาวไม่เกิน 200 ตัวอักษรนะครับ ถ้าชื่อใครเกิน 200 ตัวอักษรก็สงสารคนอ่านเลยนะครับ ก็ต่อมานะครับ โปรแกรมต้องแสดงข้อความ hello วงเล็บ name โดยที่วงเล็บ name คือชื่อที่ผู้ใช้งานป้อนเข้ามานะครับ ก็คือเราป้อนอะไรเข้าไปในโค้ดที่แสดง name ก็จะเป็นชื่อนั้นนะครับผม ก็ต่อมาก็คือโปรแกรมนะครับ ต้องสามารถสร้างข้อความที่รวมคำว่า hello กับ name และแสดงผลบนหน้าจอได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ก็เพื่อให้ได้โปรแกรมที่แสดงผล hello name นะครับ ต่อผู้ใช้สามารถแก้ปัญหาได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. รับค่าจากผู้ใช้เป็นสายอักขระ name 2. เชื่อมสายอักขระ hello เข้ากับค่าที่ป้อน 3. แสดงผลข้อความที่รวมกันออกทางหน้าจอ 4. ทดสอบโปรแกรมกับกรณีตัวอย่างต่างๆ ต่อมาก็คือทักษะการคิดเชิงคำนวณนะครับ Input สายอักขระ name ซึ่งผู้ใช้งานป้อนนะครับ ต่อมาก็เป็นกระบวนการก็คือใช้การเชื่อมข้อความโดยนำ hello บวก name นะครับ 3 นะครับก็คือ output นะครับ คือข้อความรวม hello กับ name ที่ผู้ใช้ป้อนนะครับผม ต่อมานะครับ คือการคิดเชิงนามธรรมนะครับ ก็คือการสร้างแบบจำลองที่ช่วยให้แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่น รับข้อมูล name เป็นตัวแปร หรือสร้างข้อความใหม่โดยต่อข้อความเดิมกับค่าที่ป้อนมานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการย่อยปัญหานะครับ ก็คือปัญหาเนี่ยสามารถถูกแยกออกไปได้เป็นส่วนย่อยให้เข้าใจง่ายได้ดังนี้นะครับประกอบเป็น 3 ข้อย่อยนะครับ ก็คือ 1 การรับข้อมูลนะครับ ก็คือรับค่า name จากผู้ใช้ โดยใช้คำสั่ง std แล้วก็ลูกน้ำ2ตัว 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ cin นะครับ หรือฟังก์ชันอื่นในกรณีที่ต้องการอ่านทั้งบรรทัดนะครับ 2 นะครับก็คือการประมวลผลนะครับ ก็คือ สร้างข้อความโดยเชื่อม hello กับค่า name นะครับ 3 นะครับก็คือการแสดงผลแสดงข้อความที่ได้ออกทางหน้าต่างให้หน้าจอนะครับผม เป็นยังไงครับ 5นะครับก็คือการแสดงขั้นบันไดแห่ขั้นตอนนะครับ 1นะครับก็คือเริ่มต้นโปรแกรมนะครับ คือกำหนดโครงสร้างโปรแกรมที่เริ่มทำงาน 2 การรับค่าชื่อจากผู้ใช้งานหรือ Input นะครับ ก็คือขอให้ผู้ใช้งานป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์นะครับ หรือว่าจะก๊อปวางก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บชื่อไว้ในตัวแปร name แล้วก็ 3 นะครับ ประมวลผลข้อความนะครับ หรือ processing นะครับผม ก็คือการสร้างข้อความใหม่โดยเชื่อมคำว่า hello กับค่าที่ป้อนนะครับ กับเก็บข้อความไว้ในตัวแปรในแว่น Ray-Ban สีดำหยอกๆครับ message นะครับผม 4 นะครับก็คือการสร้างการแสดงข้อความผลลัพธ์นะครับ ก็คือแสดงค่าของตัวแปร message บนหน้าจอนะครับ 5 นะครับผมจบโปรแกรมนะครับโปรแกรมหยุดทำงานนะครับผม แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างโค้ด C++ นะครับ แล้วก็ Flowgarithm นะครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ